สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนำ วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับก็คือพี่ต๋อง ร้อยเอ็ดนะครับที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอ เผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณ พี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่ก็สามารถติดต่อพี่ต๋องร้อยเอ็ดได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ในคลิปนี้ขอนำเสนอ วัตถุมงคลรุ่นรวยโกดล้านนะครับเป็นรูปหล่อขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเนื้อทองฝาบาทที่อยู่ในชุดกรรมการจำนวนการจัดสร้าง ห้าสิบเก้า องค์นะครับนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับ รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับก็เป็นชุดกรรมการนะครับจะสังเกตได้ตรงสังฆาติก็จะมีการ ตอกกอกอนะครับก็เป็น ชุดกรรมการให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเนื้อนี้ก็เป็น เนื้อทองฝาบาทนะครับที่มีจำนวนการจัดสร้างแค่ ห้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ ในชุดกรรมการนะครับก็จะมี การสร้างทั้งหมด ห้าสิบเก้า ชุดนะครับในหนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเงินเนื้อสัตตะโลหะ เนื้อมหาชนวน อุดพลอยนะครับแล้วก็เนื้อทองฝาบาทและก็เนื้อ มหาชนวนก้นอุดผงนะครับ สำหรับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหนึ่งใน ชุดกรรมการที่นำมาให้ทุกท่านได้ รับชม กันในคลิปนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้สังเกตแต่ละจุดแต่ละรายละเอียดให้ดีนะครับ เพื่อที่จะ ไว้เป็นตัวอย่างเป็น คู่มือก่อนที่ท่านจะเช่าหาบูชา รุ่นนี้ในอนาคตนะครับ ถ้ามีการทำปลอมทำลอกเลียนแบบขึ้นท่านก็ สามารถใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นคู่มือ ประกอบการตัดสินใจนะครับช่องของเราก็พยายาม ลงกล้องทุกจุดทุกรายละเอียดของเนื้อนี้นะครับก็คือรูปหล่อ รวยโกดล้านเนื้อทองฝาบาทนะครับที่ ให้ทุกท่านได้รับชมแต่ละจุดและก็จดจำ ให้แม่นๆนะครับ ช่องของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในการ เช่าหาบูชานะครับ และก็ เก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ไว้เป็นตัวอย่างนะครับให้ทุกท่านจดจำแต่ละจุดแต่ละรายละเอียดของวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับรวมทั้ง จุดต่างๆที่พวกเราพยายาม นำเสนอคุณผู้ชมก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ จดจำให้แม่นๆนะครับ ช่องของเราก็พยายาม ให้ทุกท่านได้ชมรายละเอียดมากที่สุด นะครับในแต่ละจุดของวัตถุมงคล รุ่นนี้ก็คือรุ่นรวยโกดล้าน ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็อยากให้ทุกท่าน จดจำนะครับจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น รอยตะไบใต้ฐานนะครับ ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่อยากจะ ให้คุณผู้ชมได้รับชมและก็จดจำ ไปเปรียบเทียบก่อนที่จะเช่าหาบูชาในอนาคตพวกเราก็ทำ คลิปวิดีโอนี้ไว้เพื่อที่จะให้ ทุกท่าน เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะเช่าหาบูชา ในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะ ทำปลอมทำลอกเลียนแบบหรือเปล่านะครับถ้าท่านได้ รับชมจากคลิปวิดีโอของพวกเราท่านก็จะ ง่ายขึ้นนะครับในการตัดสินใจก่อนที่จะเช่าหาบูชา ในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับพวกเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับขอให้องค์หลวงปู่ได้ อธิษฐานจิตได้ปลุกเสก พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ